แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอสเปอร์เชื่อว่าตอนนี้ตนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาชีพการค้าแข้งหลังจากที่ออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยผลงานสุดโหดกับต้นสังกัด ฤดูกาลนี้เคนกดไปแล้ว 8 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก 11 นัด ซึ่งก็รวมถึงการจ่าย 1 ยิง 1 ในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่สเปอร์เปิดบ้านอัดอาร์เซนอล 2-0 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาด้วย ขณะที่สเปอร์ก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยการมี 24 แต้มจาก 11 นัด เท่ากับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลแต่พวกเขามีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าหงส์แดง ก็น่าจะพูดได้เลยว่ามันเป็นช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของผม และแน่นอนมันเป็นซีซั่นที่ออกสตาร์ทได้ดีที่สุดด้วยเช่นกัน แต่เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกล ที่ผ่านมาผมเคยมีประสบการณ์กับการเป็นทีมนำจ่าฝูงแบบนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องลุ้นกันยาวๆ เราจำเป็นต้องเน้นไปทีละเกม ชัยชนะของเราต่ออาร์เซนอลรวมไปถึงกับแมนซิตี้เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน มันก็แค่ช่วยเราได้บ้างเท่านั้น ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเน้นกันต่อไป ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวแล้วสำหรับไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์หลังยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องด้วยการเปิดบ้านไล่อัดไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่ปรับร่วมเมืองไปแบบสบายเท้า 2-0 ทำให้ตอนนี้สเปอร์ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปอีกสัปดาห์โดยมี 24 คะแนนจาก 11 นัด เท่ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เพิ่งถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันไปขาดลอย 4-0 แต่ลูกได้เสียไก่ได้ทองดีกว่าทำให้ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป เรียกได้ว่าสเปอร์ตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งน่ากลัว ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับการวางหมากของโจเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสที่ยังคงวางแผนได้อย่างคมกริบสยบคำสบประมาทว่าแท็กติกของแกนั้นตกยุคไปแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวอยู่ในยุครุ่งเรืองเมื่อ 10-15 ปีก่อน นอกจากมูรินโญ่แล้วก็ต้องยกย่องคู่หูที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้อย่างแฮร์รี่เคนและซงเฮอร์มินโดยทั้งคู่ระเบิดฟอร์มอย่างต่อเนื่องแถมเกมล่าสุดที่เอาชนะอาร์เซนอล 2-0 ก็ยิง 1 จ่าย 1 ให้กันเองในเกมดังกล่าว จากประตูดังกล่าวของเคนทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้มากที่สุดทำให้ตอนนี้หัวหอกทีมชาติอังกฤษเก็บเพิ่มเป็น 11 ประตูแล้วในศึกดาร์บี้แมตช์มากที่สุดตลอดกาลแต่เพียงผู้เดียวหลังจากก่อนหน้านี้ครองตำแหน่งร่วมกับเอมมานูเอล อเดบายอร์และบ๊อบบี้สมิธเจ้าของสถิติเดิมที่ 10 ประตู นอกจากนี้แฮร์รี่เคนยังควงซงเฮงมินยิงรวมกันไป 18 ลูกโดยเฮงมินยิงไป 10 ประตูและเคนยิงไป 8 นอกจากนี้ทั้งคู่ยังทำแอสซิสต์รวมไปกว่า 13 ครั้ง โดยเคนทำไป 10 ส่วนซงเฮงมินทำไป 3 ทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนได้จับคู่ทำประตูร่วมกันในลีกไปแล้วกว่า 31 ประตูตามหลังคู่หูที่ช่วยกันยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างแฟรงค์ลัมพาร์ดกับดิดิเย่ ด็อกบาสองตำนานนักเตะเชลซีที่ยิงไปแล้ว 36 ประตูอยู่แค่ 5 ลูกด้วยกัน ส่วนคู่หูคนอื่นๆที่ยิงมากที่สุดติด 5 อันดับแรกรองจากด็อกบากับแลมพาร์ดและเคนกับซงเฮงมิน อันดับ 3 ยิงรวมกันไป 29 ประตู เทอรี่องรีกับโดแบปิแรสและเซอร์คิโอ อาเกโรกับดาวิดซิลบา ส่วนอันดับ 4 ยิงรวม 27 ประตู เท็ดดี้เชอริงแฮมกับดาเรนแอร์ตันและอันดับ 5 ยิงรวมไป 24 ประตูร็อบบี้ฟาวเลอร์กับสตีฟแม็กมานามาน แม้จะตามหลังอยู่ 5 ลูก แต่เชื่อว่าไม่ทันจบฤดูกาลนี้แฮร์รี่เคนกับซงเฮงมินก็น่าจะทำลายสถิติของด็อกบากับแลมพาร์ดได้อย่างแน่นอน เพราะฟอร์มขนาดนี้อีก 5 ลูกก็ไม่น่าจะยาก เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะกลายเป็นคู่หูอันตรายคนใหม่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เฟเดริก ลุงเบิร์กอดีตโค้ชอาร์เซนอลยอมรับเขารู้สึกเจ็บปวดที่เห็นอดีตต้นสังกัดของเขาโดนโจเซ่ มูรินโญ่พาท็อตแนมฮอตสเปอร์มาสอนเชิงในด้านแท็กติก ทัพปืนใหญ่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักหลังเก็บได้เพียง 13 แต้มจาก 11 นัดรั้งอันดับ 15 ของตารางคะแนน แถมมีแต้มห่างโซนตกชั้นน้อยกว่าพื้นที่ท็อปโฟร์อีกด้วย ผมยังรู้สึกไม่ฟื้นจากความพ่ายแพ้เลยมันยากลำบากจริงๆแต่มูรินโญ่ให้บทเรียนกับเราในเรื่องของการเล่นเกมแบบเน้นแท็กติก มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ก็เจ็บปวดมากจริงๆ บอกตามตรงผมไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะไปได้ไกลขนาดนี้และเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน คุณลองดูที่มูรินโญ่เขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมนักเตะก็ทำตามที่เขาต้องการซึ่งมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากมากหากคุณได้เล่นฟุตบอลในแบบของเขาแต่ก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขาจริงๆเพราะทำผลงานได้ดีมากๆ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ชื่นชมผลงานของปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กกองกลางตัวรับชาวเดนมาร์กหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมเชือดอาร์เซนอล มิดฟิลด์จอมแกร่งร่ายฟอร์มได้อย่างเฉียบขาดอีกครั้งในการตัดเกมรุกของอาร์เซนอลและเป็นคีย์แมนสำคัญพาลูกทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ทะยานขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงโดยมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮอยเบิร์กเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเพราะเกมดวลกับแมนซิตี้เขาก็เล่นได้อย่างโดดเด่นจนพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทีมเรือใบสีฟ้าด้วยสกอร์เดียวกันกับชนะอาร์เซนอล มูรินโญ่กล่าวถึงลูกทีมคนดังหลังเกมว่า อย่างแรกเลยที่ผมจะพูดถึงปีแอร์ก็คือเขาโคตรฉลาดอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมวันหนึ่งเขาจะต้องไปเป็นโค้ชอย่างแน่นอน เขาทำให้งานคุณยาก เพราะเขาจะถามคุณทุกอย่างว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ในสนามเขาอ่านสถานการณ์ได้ดีมากๆและคนที่อยู่ข้างๆเขาก็เล่นได้อย่างมั่นคงพวกเขาอ่านเกม สภาพร่างกายของเขาแข็งแกร่ง และเทคนิคของเขายังดีกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้อีกด้วยเพราะบางครั้งแฟนบอลคิดว่าแค่คนที่เทคนิคดีจะโชว์ท่าตอกส้นแต่คนที่เทคนิคที่ดีต้องเป็นคนที่สร้างบางอย่างอันน่าทึ่งแต่นั่นไม่ใช่นิยามของผมนิยามนั้นน่าจะเป็นนิยามจากโค้ชเมื่อหลายๆคนเมื่อ 30-40 ปีก่อนง่ายๆเลยก็คืออัจฉริยะ นี่คือคนที่ทำทุกอย่างได้ง่ายๆกับลูกบอลผมคิดว่าเขาคือผู้เล่นที่น่าทึ่งมากๆยินดีกับมิสเตอร์เลวี่ด้วยที่คว้าตัวเข้ามา พอล สโคลอดีตยอดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าลิเวอร์พูลสโมสรคู่ปรับตลอดกาลของปีศาจแดงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังจากที่เห็นทัพหงส์แดงโชว์ฟอร์มแกร่งต่อหน้าแฟนบอลด้วยการเปิดแอนฟิลด์ถล่มวูฟแฮมป์ตัน 4-0 โดยการที่เมืองลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับ tier 2 ทำให้สนามแอนฟิลด์สามารถเปิดให้ทัพแฟนบอลเข้ามาชมเกมดังกล่าวได้ 2,000 คน และถือเป็นพลังขับเคลื่อนอันมหาศาลที่นำทัพหงส์แดงไล่กระซวกหมาป่าสบายเท้า ซึ่งสโคมองว่าเหล่าสาวกเดอะคอปคงจะได้ฉลองใหญ่อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ มันต้องใช้เวลานานมากสำหรับลิเวอร์พูลในการประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเขาทำได้ในฤดูกาลก่อน ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพวกเขา พวกเขายอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขาคู่ควรแล้ว มันน่าเสียดายที่แฟนบอลไม่ได้มีส่วนร่วม แต่ผมมั่นใจเลยว่าพวกเขายังคงฉลองความสำเร็จครั้งนี้ยาวเป็นสัปดาห์ มันน่าเสียดาย แต่ตอนนี้แฟนบอลกำลังจะได้กลับมาชมเกมที่สนาม ผมจะไม่บอกหรอกว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์เพื่อแฟนบอลของพวกเขา แต่ผมคิดว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นได้อีก ปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมี 24 คะแนนจากการลงเล่น 11 นัด เท่ากับสเปอร์ทีมจ่าฝูง แต่สเปอร์มีผลต่างได้เสียที่ดีกว่า